สัมมาทิฏฐิ สมาทนาสัพพทุกขะอปัจจคุง เจริญในธรรม ท่านผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะได้ฟัง ปกิณกธรรม เมื่อ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัส ไว้ เมื่อใดบุคคล เห็น ความจริง ตามความจริงแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ หรือเมื่อเราเห็นถูก ต้องตามสัจธรรม เราก็จะก้าวออกมาจากทุกข์ทั้งปวง ความเห็น ความรู้สึกนึกคิด ที่มันถูกต้องนะ มันก็ย่อมทำให้การพูด การกระทำที่ถูกต้อง นำไปสู่ความเจริญ ความคิด ที่ผิด ที่เจือปน ด้วยความเห็นผิด เจือปนด้วยอารมณ์ทั้งหลาย ที่ไม่ขัดเกลา ที่ไม่สะอาด ก็เหมือนอาหาร ที่บริสุทธิ์ แต่เจือปนด้วยของพิษนะ กลายเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์เป็นอาหาร ที่มีโทษ ความคิดก็ฉันใด ถ้าเป็นความคิดที่ถูกต้อง ก็ย่อมนำทาง ชีวิตไปสู่ความ ผาสุก ไปสู่ความอิสรภาพ ไปสู่ความเจริญ ความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ความคิดที่เห็นผิด ก็จะนำชีวิต ไปสู่ความทุกข์ ไปสู่ความกักขังหน่วงเหนี่ยว ไปสู่ภัยพิบัติต่างๆตามมา จากความคิด จากการกระทำ จากคำที่พูด จากแนวที่คิด เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่า ความขัดแย้งก็ดีนะ ความบาดหมางก็ดี มันเกิดมาจากความคิด ความคิดความดำริ เมื่อความคิดความดำริที่เห็นผิด หลงในโลก หลงในอัตตา ตัวตน หลงว่าตัวเอง มีความรู้ มีความสามารถ มีความเก่งกาจกว่าผู้อื่น ก็ย่อมนำภัยมาสู่ตัวเอง และนำภัยมาสู่คนอื่น คณะอื่น ทำลายล้างกัน น่าสลดใจ เพราะความเห็นผิดของคนบางคน ของคนบางกลุ่ม ที่ไม่ได้ฝึกตน หลงมัวเมาในโลก หลงในแผ่นดิน ถูกแบ่งกั้นด้วยความคิด ถูกแบ่งกั้นด้วยเชื้อชาติ ถูกแบ่งกั้นด้วย <coughs> ความสูงต่ำทางด้านเศรษฐกิจ เป็นเหตุให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง เป็นก่อให้เกิดความหวงแหน ปลุกเลือดรักชาติ ปลุกการเข่นฆ่า เพื่อจะทำลายล้างคนที่เห็นตรงกันข้าม กำจัดคนที่ไม่เห็นด้วยนะ ออกไปในความคิด ทำให้เกิดคำพูด การกระทำที่เป็นไปเพื่อเวรสร้างกรรมต่อกันและกัน เราจะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศขัดแย้งกัน สร้างสงครามขึ้นมาเพราะความขัดแย้ง เพราะความเห็นผิด อย่างประเทศไทยและกัมพูชา กำลังทะเลาะกันอยู่ กำลังทำสงครามกันอยู่ เพราะแย่งดินแดนกัน คิดว่าดินแดนส่วนนี้เป็นของไทย คิดว่าดินแดนส่วนนี้เป็นของกัมพูชา ก็เลยเกิดความขัดแย้งกัน แย่งชิงดินแดนกัน ส่งกำลังทหาร ส่งกำลังพลไปตึงในพื้นที่ ใช้อาวุธหนัก อาวุธเบา เข่นฆ่ากันนะเพราะความแย่งชิงดินแดน กัมพูชาก็บอกว่าดินแดนแถวนี้เป็นของกัมพูชา ไทยก็บอกว่าดินแดนส่วนนี้เป็นของไทย แต่ไทยและกัมพูชาไม่รู้หรอกว่าแผ่นดินนั้น เขาพูดอย่างไร แผ่นดินเขาก็บอกว่าเออ ทั้งสอง ทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวก็มาเป็นเป็นกูนะ กัมพูชาก็บอกว่าแผ่นดินนี้เป็นของกูนะ ไทยก็บอกว่าแผ่นดินนี้เป็นของกูนะส่วนแผ่นดินก็บอกว่าเดี๋ยวพวกมึงก็มาเป็นกูนะ ความเห็นผิดเหล่านั้นนะต่อหมู่มวลมนุษยชาติและสัตว์ทั้งหลายแย่งชิงทรัพยากร แย่ง ชิงยศถาบรรดาศักดิ์ จึงเกิดความมัวเมาเกิดความลุ่มหลง เกิดความเห็นแก่ตัวจึงขาดเมตตาธรรม จึงก่อให้เกิดการหักล้างเข็นฆ่านะ ฝ่ายที่ตาย ในการรบ ก็ปลูกฝังว่าเป็นวีรบุรุษเป็นผู้กล้าเสียสละเพื่อแผ่นดินนะ แต่ละฝ่ายก็ปลุกเร้า ปลุกขวัญกำลังใจที่จะให้คนทำสงคราม ให้คนมีเกียรติในสงคราม แต่ละฝ่ายก็มีธงชาติ ปิดหน้าให้สรรเสริญ ปลอบโยนด้วยสิ่งของปลอบโยนด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นะ เพื่อจะให้คนกล้าที่จะไปรบปลุก วิญญาณที่รักชาติขึ้นมานะ ไปสู่การทำลายล้างไปสู่การทำสงคราม แท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไร ความขัดแย้งเหล่านี้ ต้นต่อก็มาจากความเห็นผิดนะ คิดว่าแผ่นดินนี้เป็นของคนนู้นเป็นของคนนี้แม้แต่ในครอบครัว ในตระกูลก็ต้องเข็นฆ่ากันแย่งมรดกกัน ขึ้นลงขึ้นศาลนามสกุลเดียวกันเชื้อชาติเดียวกันนะ แย่งชิงกัน ก็ จ้างวานฆ่ากัน เพราะทรัพย์สมบัติ จ้างวานฆ่ากันเพราะอำนาจ จ้างวานฆ่ากันเพราะทรัพย์ สินสลิงคารอำนาจต่างๆนี้จึงก่อให้เกิด ความหลง ผิด ก็เลยต้องสร้างเวรสร้างกรรมกักขังหน่วงเหนี่ยวจิตวิญญาณของตนนะ กักขังหน่วงเหนี่ยวเบียดเบียน จิตวิญญาณของบุคคลอื่น จึงก่อให้เกิดความขัดแย้ง แบ่งเป็นกลุ่มแบ่งเป็นตระกูลแบ่งเป็นกลุ่มแบ่งเป็นประเทศนะ เราจะเห็นว่าภาวะสงครามที่เกิดความขัดแย้งกันนะ ก็เริ่มมาจาก ชายแดน ชายแดนนั้นเราจะเห็นว่าชายแดนนะ มันของกัมพูชานะ ส่วนใหญ่ ที่อยู่ติดกัน มีแต่ญาติมีแต่พี่แต่น้องนะ เชื้อชาติเชื้อสายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ย มันก็เป็น <coughs> ชนชาตินะ เผ่าพันธุ์เดียวกัน มีผสมประสานพันทางบ้างก็ไม่มาก แต่ต้นกำเนิดแล้ว ก็คือเชื้อชาติเดียวกันนะเข่นฆ่ากัน เพราะถูกแบ่งว่านี่เป็นประเทศกัมพูชา นี่เป็นประเทศไทยนะ นะตาม ความคิดเห็นของผู้ปกครอง เป็นตามคิดเห็นของนานาประเทศนะแต่เชื้อชาตินะ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ทางไทยกับลาวนะ ในเขตชายแดนส่วนใหญ่ก็เป็นญาติกัน เป็นเชื้อชาติเดียวกัน แต่ถูกแบ่งกั้นด้วยประเทศ จึงปลุกเลือดรักชาติขึ้นมาเข่นฆ่ากันพี่น้องกันเชื้อชาติเดียวกันก็ตาม เมื่อชาติต้องการก็สามารถที่จะฆ่าญาติ อันเป็นที่รักที่ถูกแบ่งกั้นด้วยแม่น้ำถูกแบ่งกั้นด้วยเขตแดนนะ เข่นฆ่ากันเหมือนกับสัตว์นะ เข่นฆ่ากัน นะ โดยที่ไม่มีความปราณีกันนะ ซากศพตายเกลื่อนกลาดนะน่าสังเวชสลดใจ เพราะความ เห็นผิดนะ คิดว่าแผ่นดินนี้จะเป็นของตน แต่ตนทั้งหลายก็ไม่สามารถจะอยู่ครอบครองแผ่นดินนี้ ให้ได้นาน ทุกสรรพสิ่งก็กลับไปคืนสู่ดินน้ำลมไฟ ความอหังการมะมังการของสัตว์ทั้งหลาย เขาเรียกว่ามนุษย์ภัย ภัยที่เกิดจากมนุษย์นั้น มนุษย์ที่เห็นผิด ก็ย่อมสร้างภัยพิบัติ ให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย ไม่ว่าต่อคนและสัตว์ ต่อมนุษย์ด้วยกัน ต่อสรรพสัตว์ที่เกิดมาร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ก็เกิดภัยจากมนุษยภัยนี้ เป็นเรื่องกว้างขวางนะเป็นเรื่องที่ มากมายมหาศาลต่อสรรพสัตว์ที่ก่อเกิดความเดือดร้อนต่อกันและกันนั้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้เป็นอริยชน ผู้เป็นผู้ฝึกตนแล้วนะ จึงพยายาม <coughs> ฝึกจิต ยกระดับจิต ให้อภัยทาน การให้อภัยกันและกันนั้น จะเกิดเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ในจิตในใจของเรา ยิ่งเราเพิ่มเมตตาธรรมเข้าไป เห็นเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนหวาดกลัวต่อความตาย เช่นศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์นะ เหตุที่ข้ามฆ่าสัตว์เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่อยากถูกฆ่า ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย มดแมง ตะขาบอะไรต่างๆ งูเงี้ยวเขี้ยวตะขาบหรือสิงสาราสัตว์ มนุษย์ชาติทั้งหลาย ย่อมกลัวการถูกฆ่าการถูกเบียดเบียน เพราะฉะนั้นศีลข้อที่หนึ่ง จึงห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ เราลองน้อมไปดูที่จิตที่ใจของเราว่าความหวงแหนในสรีระร่างกายนะ เราต้องการถูกฆ่าไหม ต้องการถูกเบียดเบียนไหม เพราะนั้นเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ถ้าหากเรามีเมตตาต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนสัญชาติไหน การเป็นอยู่อย่างไร เห็นเขาทุกข์เขาลำบาก เรามีความคิดที่เมตตา มีคำพูดที่เมตตา การกระทำที่เมตตามือชุ่มด้วยการให้ ใจประกอบด้วยเมตตาให้อภัยทานซึ่งกันและกัน แบ่งปันกัน สงคราม ขัดแย้งกัน มีแต่ความเสียหายทั้งสองฝ่าย การตายนะ ทุกคนก็ต้องตาย แต่การตายจากการเบียดเบียนนั้นเกิดมาจาก การผิดธรรมชาตินะ ผิด จารีตของ ธรรมอันเจริญนะ ถ้าหากเรา เข้าใจนะ สันติภาพก็จะเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า ลองหันมายิ้มให้กัน ให้อภัยกัน แบ่งปันกัน แทนที่เราจะมาแย่งแผ่นดินกัน เราก็แจกจ่ายแผ่นดินให้กันและกัน เกื้อกูลกัน แทนที่เราจะกักตุนอาหาร ให้เกิดความพอ ล้นเหลือกับเรา แล้วก็ลองแบ่งปันอาหาร ไปให้ คนที่อยู่ใกล้ คนที่อยู่ไกล ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใด ถ้ามีใจเมตตา มันก็เอื้อเฟื้อกันได้ ถ้าตราบใดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เบียดเบียนกันได้ เข่นฆ่ากันได้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย พระบรมศาสดานะ จึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าหากว่าเขาด่าเธอก็ดี ทุบตีเธอก็ดี แม้เขาจะเอาเลื่อยมาเลื่อยเราขาดออกเป็นสองท่อน ถ้าภิกษุใดนะ โกรธเขาเกลียดเขา ถือว่า ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ศิษย์เราตถาคต เพราะเราจะเห็นได้ว่าพระบรมศาสดาของเรา เน้นในการจาคะเสียสละอัตตาตัวตน จะไม่เหตุให้ความเห็นผิดที่เป็นอัตตาตัวตนนั้นไปเบียดเบียน สัตว์อื่นบุคคลอื่นให้เกิดทุกข์ แม้แต่คริสตจักรก็ดีนะ บ่งบอกถึงไม่ให้สร้างความโกรธสร้างเวรกรรม โดยการ ถ้าหากว่ามีคน มาตบแก้มซ้ายแล้วก็ยื่นแก้มขวาไปให้เขาตบนะ เพื่ออะไรเพื่อไม่แสดงถึงความ โกรธเกลียดจองเวรจองกรรมแม้ท่านนบีมูฮัมมัดมุสลิมหรือศาสนา อิสลาม ก็บอกว่าเราพ้องพี่น้องกันสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาล้วนแต่เป็นพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณหลงผิดก็คือซาตาน กิเลส ความมัวเมาลุ่มหลงเป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียนการเข่นฆ่ากัน สร้างความ เดือดร้อนสร้างสงครามให้เกิดขึ้น อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นจิตที่พัฒนาแล้วเจริญแล้ว ย่อมให้อภัย จิตที่พัฒนาแล้วเจริญแล้ว ย่อม มีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะ การฆ่าคนและสัตว์ ย่อมผิดศีล ย่อมนำไปสู่ความวิบัติย่อมนำไปสู่ความเล่าร้อน ย่อมนำไปสู่ให้เกิด ความทุกข์ทุรนทุรายในภพนี้และภพอื่น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จะเห็นได้ว่า สีเลนะสุขติงยันติถ้าเรามีศีลไม่เบียดเบียนเขาเขาก็ไม่เบียดเบียนเราเราให้เขา เขาก็ให้เรา เหมือนกับ กัมพูชาให้อาวุธ เราเราก็แจกอาวุธไปคืนนะ เมื่อเราให้ข้าวให้น้ำเขาเขาก็ให้ข้าวให้น้ำเรา ให้สิ่งใดก็ย่อมเป็นสิ่งนั้น <coughs> เพราะฉะนั้น สงครามลองเปลี่ยน <coughs> ขออภัย ทัศนคติ จากการให้ อาวุธโทปกรณ์ที่ยิงไปหักล้างกันเข่นฆ่ากัน ลองเปลี่ยนการทุ่มงบประมาณจากการซื้ออาวุธ ลองหันมาซื้อเสื้อผ้าอาหาร ที่อยู่อาศัยแบ่งปันกันดูสิ ไอ้เขตไหนที่มันขัดแย้งกันนะ ก็แบ่งปันกัน ให้มัน เป็นสุขอยู่ด้วยความให้มีใจที่เมตตานะ สงครามมาเกิดมาเป็น อาการสามัคคี ถ้าสามัคคีไม่เกิดสงครามก็เกิด เมื่อสงครามสงบขึ้นสามัคคีก็เกิด เพราะฉะนั้นความสามัคคีสุขขังสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีความปรองดองนั่นแหละคือความสุขที่จะเกิดขึ้น สงครามเกิดมาจากความขัดแย้ง สงครามเกิดมาจากความเห็นผิด เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จะทำลายเขตแดนอย่างไรที่จะไม่เกิดสงคราม จะทำลายเขตแดนอย่างไรที่มีแต่เมตตาธรรมเกื้อกูลมือชุ่มด้วยการให้ของที่เป็นประโยชน์ ถ้าเรามีความเห็นผิดก็มีการให้อาวุธโทปกรณ์ ขีปนาวุธ ยิงทำลายล้างกันทำเอาทรัพยากรโลกไปถลุงในการทำสงคราม แทนที่จะเอาทรัพยากรโลก ที่ภาวะสงครามนั้น มาผลิตอาหาร มาผลิตเครื่องนุ่งห่ม มาผลิตน้ำ มาผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคแจกจ่ายให้กัน องค์การบรรเทาความอดอยากก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้มากขึ้นก็เรียก Food for the Hungry นะเขาช่วยกัน แต่อย่างที่เกิดขึ้นภาวะสงครามเกิดขึ้นนะความทุรกันดารการตกงานการว่างงานในภาวะสงครามก็เกิดความเดือดร้อนทุกหมู่เหล่าไม่ว่าประเทศกัมพูชาไม่ว่าประเทศไทยไม่ว่าประเทศไหนๆก็ตามนะจะเป็นรัสเซียยูเครนก็ดีนะประเทศอิสราเอลอิหร่านก็ดีที่เกิดความขัดแย้งภาวะสงครามก็ย่อมเกิดความเดือดร้อนเกิดความไม่ผาสุกนะเกิดศูนย์อพยพเกิดความขาดแคลนอาหารเกิดความขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มขาดแคลนยารักษาโรคย่อมสร้างภัยพิบัติที่ตามมาพิกงพิการวิกลจริตในสังคมเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายผู้เป็นอริยชนก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้มีสติให้อภัยให้อภัยเมตตาเกื้อกูลเพิ่มพูนบารมีก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายผู้เป็นอริยชนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิจงให้อภัยซึ่งกันและกันเพื่อสันติสุขเมตตาธรรมค้ำจุนโลกผู้มีเมตตาธรรมนั้นย่อมนำความผาสุกให้เจริญเจริญขึ้นด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ